คอนเสิร์ตนะครับที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการจัดกันในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดในฮอลล์บ้างนะหรือว่าจะเป็นการจัดในสนามกีฬาใน stadium ใหญ่ๆหรือว่าในพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับคำถามก็คือว่าทำไมเขาถึงต้องจัดคอนเสิร์ตใน stadium หรือในสนามกีฬาด้วยครับมันมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปหาคำตอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องของ Creative Talk ด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวนะครับของทางสิงคโปร์เนาะที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการประกาศนะว่าเขาจะกลายเป็น Hub ของ Entertainment นะครับใน Southeast Asia เลยนะครับโดยเรื่องแรกที่เขาทำนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยก็คือการจัดคอนเสิร์ตของ Taylor Swift นะครับที่สิงคโปร์ประเทศเดียวนะครับเหมาไปทั้งหมดหกรอบเลยนะครับแล้วก็ใน Southeast Asia เนี่ยไม่มีใครได้จัดคอนเสิร์ตนี้เลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วทำไมถึงต้องไปจัดคอนเสิร์ตอยู่ที่สนามกีฬาด้วยนะครับการจัดคอนเสิร์ตที่สนามกีฬานั้นมีประโยชน์ยังไงนะครับการจัดคอนเสิร์ตนะครับใน stadium เนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อดีของเขาก็คือทำให้คนเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาจอยในคอนเสิร์ตได้เป็นจำนวนมากๆนั่นเองนะครับข้อดีที่สองนะครับก็คือว่าพื้นที่ของ stadium เนี่ยนะครับโดยปกติแล้วก็เอาไว้สำหรับจัดแข่งกีฬาใช่ไหมดังนั้นพวกพื้นที่สำหรับการจอดรถนะครับการที่จะมีการเดินทางได้สะดวกเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ง่ายด้วยนะครับข้อดีอย่างที่สามนะครับก็คือมีความ Open Air นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะถึงแม้ว่าจะมีข้อดีนะ stadium ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับข้อเสียอย่างแรกที่ทุกคนคิดได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองนะครับถ้าวันนั้นฝนตกลงมาเนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยนะครับโดยเฉพาะ stadium ที่ไม่มีหลังคาบังนะครับก็อันนี้ก็จะยากเลยนะครับข้อเสียอย่างที่สองก็คือการออกแบบเรื่องของเสียงเนี่ยออกแบบยากครับเพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่นะครับแล้วก็บางทีเนี่ย stadium แต่ละ stadium เนี่ยหน้าตาการออกแบบไม่เหมือนกันการสะท้อนของเสียงมันก็ไม่เหมือนกันด้วยเหมือนกันนะฮะข้อที่สามนะครับอากาศร้อนนั่นเองนะฮะบางทีไม่มีฟ้าฝนไม่มีพายุนะฮะแต่ว่ามีแดดแรงครับแต่ประเด็นก็คือว่าสนามกีฬาที่สิงคโปร์เอาไว้จัดคอนเสิร์ตให้กับ Taylor Swift เนี่ยนะครับเป็นสนามกีฬาที่มีแอร์นะครับอยู่ใต้ที่นั่งในทุกๆตัวเลยนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆ ทีนี้ครับสำหรับศิลปินที่เขาจะมาจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ต้องมีเกณฑ์ในการพิจารณานะว่าคอนเสิร์ตไหนเขาจะไปจัดใน stadium หรือคอนเสิร์ตไหนเขาจะไปจัดในฮอลล์เล็กๆหรือฮอลล์ใหญ่ๆอะไรก็แล้วแต่นะครับเกณฑ์ในการพิจารณาของเขามีอะไรบ้างมีสามอย่างครับอย่างแรกเลยครับต้องดูฐานแฟนคลับก่อนนะครับว่าศิลปินคนนี้เนี่ยนะครับมีแฟนคลับเยอะมากน้อยขนาดไหน อย่างที่สองนะครับก็คือต้องดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายครับ ข้อที่สามนะครับเขาก็ดูในเรื่องของ location ครับ บางสนามกีฬาอาจจะอยู่ไกลต่างจังหวัด อันนี้ก็อาจจะไม่ work นะถึงแม้ว่าราคาจะถูกก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเขาต้องดูใน location ว่าถ้าอยู่ในเมืองเดินทางสะดวก จอดรถได้รถลาผ่านถึง แบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมการจัดคอนเสิร์ตถึงต้องไปจัดใน stadium นั่นเองครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ